สวัสดีครับ ลูกค้าราชการทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันที่ผ่านคุณลักษณะของกรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณนะครับ ว่ามีเครื่องอะไรที่ผ่านคุณสมบัติของกรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันยี่ห้อ AIROFOG AT สามสิบห้า จากประเทศเยอรมันนะครับ ก็คือเครื่องนี้นี่เองครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ ใช้ระบบปั๊มมือนะครับ โดยที่ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานได้นานนับสิบปีเลยนะครับ เป็นถังสแตนเลสชนิด สามศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงคงทน สามารถทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ครับ ก็จะใช้เป็นน้ำมัน เบนซิน เก้าสิบห้า นะครับ หรือว่าแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเครื่องก็ออกแบบมามีความแข็งแรงทนทานใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็มีสายสะพายเอาไว้สะพาย เวลาที่คนพ่นเนี่ยถือนานๆนะครับ ก็จะมีสายสะพายไว้ตรงนี้นะครับอ่ามาต่อกันเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผ่านคุณลักษณะของกรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สำนักงบประมาณได้ประกาศใช้สเปค เครื่องพ่นหมอกควันชนิดใหม่นะครับ มีราคากลางอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยสามารถดูได้ที่หนังสือ บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์นะครับ ก็คือเล่มนี้นี่เองครับ เปิดไปที่หน้า ยี่สิบแปด นะครับ อ่านี่นะครับ จะมีราคาของเครื่องพ่นหมอกควันราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทระบุอยู่นะครับเนี่ยครับ ตามหน้า ยี่สิบแปด นะครับ โดยสเปคเราจะดูได้ที่หน้า เก้าสิบสาม นะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคนะครับ หน้า เก้าสิบสาม เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับ แต่ละข้อของที่ทางสำนักงบประมาณกำหนดนะครับ ว่าตรงกับตัวสเปคของตัวเครื่องนี้หรือเปล่านะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ มีหัวฉีด nozzle หรือวาล์วควบคุมอัตราการไหล ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนอัตราการไหลได้ สามารถควบคุมอัตราการไหลได้คงที่ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนอัตราการไหลได้นะครับ โดยที่ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวฉีด nozzle อยู่ข้างในนี้นะครับ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับอ่าเราจะมาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวฉีดอยู่ข้างในนะครับ ของตัวเครื่อง หัวฉีด nozzle หรือวาล์วควบคุมอัตราการไหล ก็คือตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็นการควบคุมอัตราการไหลของตัวเครื่องนะครับ เปิดแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนอัตราการไหล สามารถควบคุมอัตราการไหลได้คงที่ ก็สเปคข้อแรกก็ผ่านนะครับ เครื่องตัวนี้ มาดูข้อที่สองนะครับ ถังบรรจุสารเคมีเป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี หรือตัวทำละลายอื่นๆ และมีปริมาณบรรจุสารเคมีได้ไม่น้อยกว่า สี่ ลิตร อ่าก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เครื่องตัวนี้ทำด้วยวัสดุสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับซึ่งทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีและสามารถบรรจุสารเคมีได้หกลิตรอ่ะเครื่องตัวนี้ก็ผ่านนะครับข้อสองข้อสามนะครับถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำมันเชื้อเพลิงและมีปริมาณบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งลิตรอ่ะก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เหมือนกันครับก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับโดยที่ตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ตัวนี้จุได้ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับอ่ะตัวนี้ก็ผ่านสเปคนะครับข้อสี่นะครับมีโลหะป้องกันความร้อนหุ้มท่อพ่นไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบก็คือตัวนี้ครับโลหะตัวนี้เครื่องนี้หุ้มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสเปคกำหนดไว้ห้าสิบแต่เครื่องของเรากำหนดไว้แปดสิบก็ผ่านสเปคนะครับข้อสี่ข้อห้าขนาดของละอองสารเคมี droplet size ที่เครื่องพ่นผลิตได้ต้องมีค่า วี เอ็ม ดี ไม่เกินสามสิบไมครอนข้อนี้ก็เครื่องตัวนี้ได้ทดสอบกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีค่าละอองฝอยที่ขนาดต่ำกว่าสามสิบไมครอนนะครับเครื่องตัวนี้และมีค่าความสม่ำเสมอของการผลิตละอองของสารเคมี span ไม่เกินสองตัวนี้ก็ส่ง test ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะครับก็มีค่า span ไม่เกินสองเหมือนกันครับ โดยวัดที่อัตราการไหลไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่ลิตรต่อชั่วโมงถูกต้องครับที่ระยะสองเมตรจากหัวพ่นและต้องมีหนังสือรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือหน่วยงานที่ได้รับรองจากองค์การอนามัยโลกก็เครื่องนี้ก็ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ถือว่าผ่านสเปคข้อห้านะครับครับผมข้อหกข้อสุดท้ายเครื่องพ่นต้องเป็นเครื่องที่อยู่ในสายการผลิตไม่ใช่เครื่องดัดแปลงเพื่อให้ได้ตามคุณลักษณะ และมีแหล่งผลิตที่ชัดเจนนะครับเป็นเครื่องที่อยู่ในสายการผลิตนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงที่เมืองไทยนะครับเป็นสายการผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีแหล่งผลิตที่ชัดเจนนะครับก็ทางสำนักงบประมาณได้กำหนดคุณลักษณะของเครื่องพ่นไว้หกข้อด้วยกันครับเครื่องตัวนี้ก็ผ่านสเปคครบทั้งหกข้อเลยนะครับตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าทางราชการเทศบาลอบตอบจรพสทหน่วยงานอนามัยหน่วยงานราชการต่างๆนะครับก็สามารถเอาเครื่องพ่นหมอกควัน AIROFOG AT สามสิบห้า ไปตั้งสเปคได้เลยนะครับโดยเราสามารถตั้งสเปคได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับโดยที่ทางลูกค้าสามารถเช็คได้ในหน้าที่ยี่สิบแปดนะครับหน้าที่ยี่สิบแปดข้อ สิบสองจุดห้า เครื่องพ่นหมอกควันสะพายไหล่ที่ใช้งานในสาธารณสุขเนี่ยครับข้อ สิบสองจุดห้า อ่านี่ครับจะตั้งงบได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับครับผมโดยที่สเปคก็สามารถดูได้ที่หน้า เก้าสิบสาม นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคครับผมก็สำหรับลูกค้าที่สนใจจะสั่งซื้อตามครุภัณฑ์ตามกรมบัญชีกลางตามสำนักงบประมาณที่ซื้อแล้วถูกต้องตามที่หน่วยงานกำหนดนะครับทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดก็แนะนำเครื่องพ่นหมอกควัน AIROFOG AT สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ ทางบริษัทเราก็มีการรับประกันสินค้าเต็ม หนึ่ง ปีนะครับ โดยบริษัทเราสามารถจัดส่งสินค้าได้ให้กับหน่วยงานทุกหน่วยทั่วประเทศนะครับ เราสามารถส่งได้หมดเลย รวมถึงเรามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญลงสาธิตหน้างาน พร้อมกับสอนวิธีการใช้หน้างานให้เจ้าหน้าที่ของทางหน่วยงานใช้งานเป็นนะครับ แล้วเราก็จะมีบริการหลังการขายนะครับสำหรับลูกค้าที่ แล้วเราก็จะมีบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าทุกหน่วยนะครับ ถ้าเครื่องเสียสามารถส่งมาซ่อมที่บริษัทได้เลยครับ แล้วเราก็มีการบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เวลาที่เครื่องเสียเครื่องมีปัญหาเราก็จะมีสำรองอะไหล่ไว้ทุกชิ้นเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องเราเนี่ยเรามีการสำรองอะไหล่ไว้ทุกตัวเลยครับ คาร์บูเรเตอร์ ท่อสูบ ตะแกรง ถัง น็อต อุปกรณ์อะไหล่เรามีสำรองครบทุกชุดเลยครับ เวลาที่ลูกค้าชุดไหนเสียตัวไหนเสียสามารถถ่ายรูปมา เรามีอะไหล่สำรองให้กับลูกค้าทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะครับ ก็ซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้เลยนะครับ ให้กับหน่วยงานราชการมายาวนานหลายปีนะครับ ก็มีการ service ดูแลหลังการขาย บริการหลังการขาย มีการสาธิตหน้างาน บริษัทเราก็ทำตามสเปคที่ทางบัญชี ราคามาตรฐานคุรุภัณฑ์กรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณระบุไว้นะครับ ก็ซื้อกับบริษัทเราก็ซื้อได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ